สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผม วันนี้พบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม วันนี้บ่าวสกลจะพาเบิ้ง พี่น้องแรงงานไทยที่เพิ่นอยู่ งานสวนผลไม้นะครับนะครับ กะมื้อนี้ก็เก็บผักถั่วมาฝากเพิ่นนะครับสิพาเบิ้งการทำงานเพิ่นนะครับถั่ว ไปเดี๋ยวพาไปเลยพี่น้อง ไปบักถั่วมาฝากเพิ่น อ๋อตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดงานเลยครับพี่น้อง ยังบ่เลิกงานอยู่ นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่นะครับเดี๋ยวนั่ง นั่ง เห็นนะสวัสดีครับ <laughs> กำลังเพิ่นกำลังส่งของนะครับเอาของขึ้นรถนะครับ นะฮะ จักมากยังผมก็ยังไม่รู้อยู่ว่ามันคืออย่างคล้ายๆแอปเปิลนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปถามนะครับ นี่ก็เป็นโรงงาน นะโรงงาน บอกง่ายคือ แรงงานไทยอยู่นี่เพิ่นจะเข้าสวนนำ นะครับเข้าสวนแล้วก็ พอออกมาจากสวนก็จะมา มาแพ็คนะครับมาแพ็ค มาแพ็คอยู่ในโรงงานนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นว่างพักเพื่อนำนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งว่ามันคือมากอย่างพี่น้อง อ๋อ แอปเปิลบ่ อ๋ออันนี้คือแอปเปิลครับผม แอปเปิลเหลืองครับผม แมคคาริน่า อ๋ออันนี้แอปเปิลครับผม อันนี้เป็นแอปเปิลนะครับครับ เป็นแอปเปิลเหลืองมาท่านเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวมาถามไอ้แล้วก่อน ไอ้อันนี้มากอีกครับ
เฮ้ย
เนี่ย
แม็กแม็กครับบักแม็ก
หมักแม็กครับพี่น้อง ครับตอนนี้เพื่อนกำลังลำเลียงขึ้นรถนะครับ
อันนี้เราเอาเอาแช่เย็นครับ
อ๋ออันนี้เข้าช่องเย็นก็คือยังบ่มีออเดอร์มา
ยังยังครับ
อ๋อ เพิ่นว่ายังบ่มีออเดอร์มาครับก็เลยเอาเข้าห้องเย็นนะครับ นี่ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงานก็จะ ถ้าใครมีโรงแพ็คก็จะงานหลายพี่น้องนะครับ
ช่วงนี้ก็หลายนะเก็บธรรมดาครับ
แม่นบอย
แม่นแม่นแม่น
หน้าเก็บพร้อม
มาเนี่ยมาเนี่ยบอกมาดิ
ครับหน้าเก็บก็จะงานหลายว่าซั่น อันนี้แม็ก มักแม็กเขาเอิ้นนะครับ มักแม็กก็ซั่นนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นแอปเปิลนะครับตัวนั้นจะเป็นแอปเปิลนะครับ แม็กกาลีน่าครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแอปเปิล ตัวนี้น่าจะเป็นแอปเปิลที่ ถ้าผมมองนะอาจจะเป็นตกเกต หมายความว่ามันโมงามนะครับก็เลยผสมผสานกันนะครับแบบนี้ แรงงานไทยนะครับกับ โฟกลิฟต์กับขับเองนะครับ ขับเองนะครับ ขับเอง ตัวนี้ก็น่าจะเป็น หมักแม็กเพื่อน ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ เพิ่นว่า เข้าไปในห้องเย็นก็ได้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับว่าในห้องเย็นเพิ่นเอามาอย่างไว้แน่นะครับ นะฮะใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องทาง YouTube บ่าวสกลหรือว่าช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ นะฮะ เดี๋ยวไอ้จะบอกว่า เพิ่นจะพาเข้าห้องเย็นมาท่าน <laughs> ห้องเย็นนี่ผมแม่นว่าไอ้สมัยเรียนนี่คือถูกทำโทษด้วยพี่น้อง <laughs> ผมแม่นดิ
เอาเราครับมาจูได้หลายเยอะไหมครับนี่
อ๋อฮะห้องเย็นพี่น้อง
เอามาเลยครับมาเลยครับ
ว้า โอ้ย คือหนาวให้นี่ ว้าแม่นแม่นเมิดบอยนะ
แม่ครับไม่มีซองของอยู่นี่
ที่สองห้อง
ไม่ครับแม่ครับประมาณ สองสามร้อยบล็อก
ป๊อด
มันเต็มมันจูเต็ม
นี่ฮะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องห้องเย็นนะครับผม
หนาวปะ
หนาวครับหนาวหนาว ก็คือเวลาผลไม้ที่เอามาจากสวนแล้ว
แอนนี่เพิ่งเก็บเขายังไม่ได้คัดเขายังไม่ได้แพ็คเขายังไม่ได้นี่แต่นี่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับประมาณนี้ครับผมโอ้หนาวพี่น้องออกไปก่อน <laughs> ก็คือเพิ่นยังไม่ได้คัดนะครับเพิ่น
อุณหภูมิมันอยู่ข้างหน้า
ฮะ
อุณหภูมิมันอยู่ข้างหน้าสี่องศา
อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งอุณหภูมิพี่น้องพุ่งเข้าไปหนาวขนาดเลย เนี่ยอุณหภูมิครับ สี่จุดเก้า องศาห้องนี้สอง สองจุดห้า นะครับ ก็จะมีสองห้องนี่พี่น้อง ห้องที่เบาสกุลเข้าไปนี่ สี่จุด แปด องศาคือห้องนี้นะครับผม โอ้หนาว หนาวครับพี่น้อง เออ
ถึงกับก็สบายเลยแต่ว่าใส่เสื้อหนาว
โว้ย
แต่เขาไปอยู่แบบ
แม่นไว้
แมนครับ
อยู่นี่มีมีมีคนไทยจะคนไหน
มีทั้งหมดเจ็ดคนครับ ทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดคน
อ๋อ ทำกันเจ็ดคนนะครับพี่น้องอยู่นี่ คนไทยเรามีอยู่เจ็ดท่านนะครับ เสียงอาจจะดังแน่พี่น้องเป็นห้องห้องเย็นเนาะครับผม
แมนครับ
มีอยู่
ก็แก่อะไรแก่แต่ละ
แมนโอ้ยเข้ามาแป๊บเดียวหนาวแล้วพี่น้อง <laughs> เย็นแล้ว ขออนุญาตออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนหนาวพี่น้องเย็น <laughs> อยู่ไม่หรอก หน้าฮ้อนนี่มาอยู่ในห้องนี้เนาะ โอ้ยนะฮะ อ่ะ อ่ะกะ เมื่อกี้ก็เป็นรถรถหกล้อนะครับที่มาเอาไป จะเป็นออเดอร์ป่ะพ่อหน้าออเดอร์
ไปข้างหนึ่งนี่
อ๋อ
ข้างเดียวหนึ่งที่นี่
โอ้ขึ้นข้างเดียว
ทำรถ
อ่า เมื่อกี้ขึ้นข้างนึงนะครับตัวนี้จะเป็น อันนี้มาอย่างนี่พ่อหน้า
มา มาลูกแพร่บ้านเท่าไหร่โอ้
อืม เนี่ยผลไม้บ้านเขานะครับ นะ นานๆ
เป็นน้ำรถเต้เนี่ย เป็นน้ำรถเต้
เนี่ย ข้างๆนี่ก็จะเป็นฟาร์มไก่ไข่นะครับนะครับฟาร์มไก่ไข่นะฮะ
บอกเดี๋ยวว่าเออไปฝั่งนี้
ตอนนี้มาบ่ทันตอนเพิ่นแพ็คไอ้เพิ่งเพิ่งแพ็คแล้วมันวะนี่เพิ่งคัดแล้ว เนี่ยหัวหน้าเพิ่นว่าเพิ่งคัดแล้วนะครับแต่ว่ามาบ่ทันพี่น้องมาบ่ทันขั้นตอนการผลิตการแพ็คนะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวสกลถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่ง นะครับ นี่ฮะ อาจจะเป็นแรงงานไทยเฮาเฮ็ดทุกอย่างเลย ตั้งแต่ปลูกเก็บผลผลิตเข้ามาอยู่ใน บ้านนะครับแล้วก็มาแพ็คนะครับมาคัดไซส์นะครับคัดไซส์ให้มันงามนะครับผม นะ อันนี้ครับ พวกลิฟต์มาจอดไว้รอ
ครับ
พวกล้อมาเอา นะฮะ
แค่เราทานมาเนี่ย
<laughs> โอเคครับถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลในเด้อครับผมนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับให้บ่าวสกลคนสว่างนะครับผม โอเคครับ
ใช่ถือว่าแค่นี้
นะ
เขาไปส่งมาเบิ่งด้วย
เนี่ยเพื่อนกำลังเอาขึ้นรถนะครับอันนี้คือบักแอปเปิลนะพี่น้องนะครับบักแอปเปิลนะฮะ เอาขึ้นรถนะครับผม ในอากาศท้องฟ้ามันก็เปิดโปร่งนะครับผมปลอดโปร่งนะฮะ เป็นเป็นเป็นคนเป็นคนรถบ่ที่ตักนะ
นี่มันได้จากใช่ได้จาก
เฮ้ย
ซุ่มนี่ครับซื้อได้จากก็เป็นนี่
เอ้าลูกชายนายช่างมึงนี่ไม่ได้เอาถ่ายคลิปเลย
เว้ยมันมักเหรอ
ว้า เออ
ซุ่มขับรถนี่ซุ่มขับนี่ครับมันซื้อเฮ็ดก็เป็นตักก็เป็น
บ่อ๋อ ไม่เห็นหน้าสองรอบแล้วตายพี่น้อง
เมื่อวานเนาะ
ลูกชายนายจ้างมาท่านครับโฟกิฟอยู่
เนี่ยผม
<laughs> นะฮะ ผมกี้ก็ยิ้มจะอยู่ดอกวะ
อืมเมื่อวาน
พอละเส้นตรงพอละไว้ก่อน นะฮะโอ้ลูกชายนายจ้างนะครับเราครับพวกลิฟต์นี่ครับ ผมเลยว่าเป็นคนหลดพี่น้อง คุณเพื่อนนะครับนี่ครับ กำลังจะมาแอปเปิลครับผม ตักขึ้นครับผม
รถเป็น police
นี่ครับ เขาถามว่าเป็นตำรวจอยู่ท่าน <laughs> นะฮะ เราเราถามว่าอย่างเมื่อกี้
มันมาจะใช้คลิปไปชกตำรวจแล้วมันก็ยิ้มมันเอาเหรียญ
โอ้โห
มันเอาเหรียญเลย
ว่า ว่าผมถ่ายคลิปส่งตำรวจพี่น้องโอ้ยบอกไป
เออมันเอาเหรียญมันหยอก
เออ
มันแจ็คเวลาเลย
นะฮะ นี่แหละครับผม จะเป็น รถหกล้อนะครับผม มารับซื้อของนะครับ ฮะโอเคครับผมก็จะ ขอลาไปด้วยคลิปนี้แล้วกันมื้อหน้าจะพามาเบิ่งตอนที่เพิ่นแพ็คนะฮะ มื้อนี้
ท่านนี่คือเรื่องขึ้นน่ะ
มาบ่ทันนะครับ
เจ้าตัดวะนี่
ฮะ
นี่ตัดวะนี่ ก็ตัดไป ตัดกินดีก็ดิตัดเอาเพลงเซ่นี่ไปเฮ็ดไอ้ไอ้
ตัดตัดอยู่
คลิปที่เก็บตังค์นะที่เอาเพลงเซ่เนี่ย
อ๋อ ไม่ใส่หุ่นข้างหลังสุดนะไม่ใส่มานะ ข้างหลังไม่ใส่นะ
อีพอมัน
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ